และภาพต่อไปนี้ที่ทุกคนจะมองเห็นก็คือภาพรอยยิ้ม รอยยิ้มของคุณหมอ รอยยิ้มของพี่พยาบาล รอยยิ้มของคนไข้ และรอยยิ้มเหล่านี้ก็มีที่มาครับ ที่มาที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเหล่านี้ต่างต่อสู้ เหน็ดเหนื่อย ยืนหยัด ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อจะสร้างโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วครับ
ถือกล่องไปตามวอร์ดต่างๆ แล้วก็ขอบริจาคเขาวันวันหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นนะ
พวกเขาเหล่านี้เชื่อว่าทุกการมองเห็นนั้นสำคัญ สถานที่แห่งนี้จึงเกิดขึ้น ชั้นหนึ่งของเรานี่จริงๆแล้วมีคอนเซปต์บางประการที่เรารู้สึกว่าเข้ามาแล้วให้รู้สึกว่าบรรยากาศการตกแต่งคล้ายกับโรงแรม จุดนี้ก็จะเป็นจุดซักประวัตินะครับ เราก็จะมีนะฮะน้องๆพยาบาลก็มาช่วยกันนะครับซักประวัติผู้ป่วยและโดยที่ชั้นนี้ก็จะมี flow ของการออกแบบเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นไม่ต้องเดินซับซ้อนไปมา เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่เรียกว่าเครื่องเลเซอร์ในการรักษาเลเซอร์ของเบาหวาน ตัวนี้เป็นเครื่องที่ยิงเลเซอร์สำหรับตัวคนไข้ที่เป็นพังผืดของเลนส์ตานะครับห้องนี้ก็จะระดมของการตรวจลานสายตาทุกประเภทที่อยู่ห้องนี้เพื่อช่วยในการวินิจฉัยต้อหินครับ ส่วนสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นเครื่องตรวจความโค้งของกระจกตา และก็เรื่องของเลนส์ตาด้วย ตึกนี้มีความสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องผ่าตัดที่มีจำนวนถึง 9 ห้องทำให้ห้องผ่าตัดเนี่ยสามารถรองรับเรื่องของการผ่าตัดได้อย่างรวดเร็ว คนที่อยู่ในโลกมืดก็จะกลับมามองได้เร็วขึ้น เรามีห้องตรวจถึง 6 ชั้นนะครับ ก็จะรองรับผู้ป่วยได้ถึง 1,000 คนต่อวัน เรามีห้องพักที่ทันสมัยนะครับ มีบรรยากาศที่ดี มีความรู้สึกอบอุ่นใจ เพราะฉะนั้นตึกนี้จึงเป็นตึกรวมที่ทั้งด้านวิธีคิดนะครับในการออกแบบที่ทำให้ผู้ป่วยนั้นมีความสุขมากทำให้แพทย์สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว จะมีเครื่องมือที่ทันสมัยเพื่อให้ตึกนี้เป็นตึกที่สมบูรณ์ที่สุด ในการดูแลผู้ป่วยด้านตาของเราครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้บริจาค ทีมงาน จิตอาสา ประชาชนที่ร่วมสร้างโอกาส โอกาสที่ทำให้คนคนหนึ่งได้กลับมามองเห็นภาพของความรัก ภาพของความหวัง ภาพของความสุขของชีวิต ขอบคุณในน้ำใจที่ทำให้เราได้ยิ้มกว้างขึ้นครับ แม้ว่าเวลาที่เรายิ้ม ภาพในการมองนั้นอาจจะแคบลง แต่ในวันนี้ภาพในดวงใจชัดเจนกว่าสิ่งไหน ขอบคุณครับ